ตกลงครับ
เฮ้ย
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่อง The Moment Chill ค่ะ ซึ่งวันนี้เราจะมา Reaction
หัวใจในสายลมนั่นเองนะคะ ทุกคนก็เป็นซีรีส์เรื่องใหม่ใน จี เอ็ม เอ็ม สองพันยี่สิบสาม นั่นเองค่ะ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ ว่าหัวใจในสายลมจะมีใครแสดงนำบ้าง แล้วก็จะเกิดอะไรขึ้นบ้างในหัวใจในสายลมไปกันค่ะคุณเจน
ไป
กำหนดให้ บี ซี เป็นคอร์ดเส้นหนึ่งของวงกลมแกมมาและ A เป็นจุดภายในวงกลมแกมมา
โอ้โห
จงพิสูจน์ว่า บี เอ็กซ์ เท่ากับ ซี วาย
ว้าวฟิสิกส์
คิดถึงคณิตคณิตจ้าคณิตจ้า
คิดถึง A กำลังสองบวก B กำลังสอง
คณิตจ้า เฮ้ย
ฮัลโหลครับ
เฮ้ย
มึงถ่ายคลิปพวกกูอะ อยากเป็นพระเอกเหรอ
อยากเป็นนางเอกปะล่ะ
เอ้
เฮ้ย
ยอะไรวะเนี่ย
ความ
อืมนางเอกกูต้องโดนอย่างงี้ก่อน อืม
สมการที่ไม่ลงตัวไม่
ที่ไม่
ไม่อยากเรียนพิเศษแล้วอะ
ลงตัวเลย
ถ้าเรียนไม่เก่งเนี่ยโตไปทำงานอะไรล่ะลูกฮะ
เพิร์ดรวยเหรอโอ้โห
โอ้โห
ถ้ากูทำงานได้เงินมากกว่านี้ก็ดีอะมึงจะได้ตั้งใจเรียนอย่างเดียว
สมการไม่ลงตัวจริง อุ้ย
ต่อให้กูทำงานอีกสิบอย่าง สุดท้าย กูตั้งใจเรียนอยู่แล้วนะ
ค่าติววิชาละห้าพัน
อ่า
เธอลองเอาไปคิดดูแล้วกัน
มึงไม่ต้องตอบตกลงพ่อกูเลยนะ
อืม
ตกลงครับ
เฮ้ย
จบ
จบ
ต่อไปนี้ มึงเรียกกูพี่ติวได้เลย
อื
เฮ้ย
มพี่ติ๋วอ๋อไม่ใช่
พี่ติวดิ แก้โจทย์
เปลี่ยนชื่อ
cos A ลบ B เท่ากับ cos A cos B บวก
เอ้ย
sin A อย่ามายุ่งกู
เออใส่
เอ้ยอุ้ยโรงเรียนสวยเนาะ
คนอย่างมึงอ่ะ มันได้ทุกอย่างจนเคยตัว
ถอดเสื้อมา
เฮ้ย
ต่อทำไม
มึงจะกูถอดให้
ใจเย็นพี่เสือ
เฮ้ย
ฮะ
อ๋อนักเลง
อมไว้เรื่องมันจะได้หยุดไหลไง
เพื่อนมึงเหรอ
หาคำตอบของความ
ครับ ตอบ
ถ้ากูมีสักหนึ่งเปอร์เซ็นต์ของที่บ้านมึงอะนะกูจะได้ไม่ต้องมานั่งติวให้มึงแบบนี้ฝันกูก็มีแค่นี้แหละ
มึงว่ากูจะเป็นนักบอลได้ป่าวะ
เฮ้
อ้าว
ย
ไอ้พ่อมึงสร้างสโมสรให้ยังได้เลยมั้ง
มึงช่วยกูเป็นนักบอลมืออาชีพหน่อยดิ
ช่วยไง
ถ้าไม่มีลม กังหันจะหมุนได้ไงวะ
ฮะ
เฮ้ย
มึงจีบกูอะ
นี่มันคืออะไรครับเนี่ย
อุ้ยคนข้างหลัง
ใครอีก
คนที่อยู่ในแล้วแต่เรา
ถ้ามึงจะได้คนเดียวอย่างเงี้ยไม่พ่อมึงซื้อสนามไปเลยวะ ถึงบ้านกูจะรวยแค่ไหนแต่มึงดูตอนนี้ดิกูไม่เหลือใครเลย มึงมีกูไง
เออ
อืม
ถูกไหม
ตอนนี้พ่ออยู่ในห้อง ไอ ซี ยู อาการโคม่านะลูก
เยอะเศร้าจัด
ทิ้งความฝันแน่เลยอ่ะ
เหี้ยเลยวะทำไมมึงยังไม่จบอ่ะไม่รู้เชี่ยเลยมึงพูดได้ปะ ผมแก้โจทย์ข้อนี้ไม่ได้จริง
ช่วยทบทวนเรื่องทุนอีกทีเถอะค่ะ
ฉันอาจจะเปลี่ยนใจก็ได้นะคะ ถ้ามีเด็กทุนคนหนึ่งยอมลาออก
แค่กินข้าวชงเหล้าคุยคุยแก้เหงาเองมึงจะได้มีเงินไปประกันพี่ชายมึง
โอ้ย
มึงอยากได้เงินมากไม่ใช่เหรอกูจ้างมึงเออ มึงไม่มีค่ากูแค่นั้นแหละ กูไม่เกลียดมึงว่ะกูไม่เกลียดมึงเหมือนกันเกลียดกูไม่ไป
อ้าว มันคือเรื่องอะไรวะเนี่ย มันคือเรื่อง
ฐานะการศึกษา
อืม
ความรวย
หรือกูเป็นเด็กมึงดีวะ
หืม
ให้มึงเลี้ยง
โอ๊ย
จะได้ไม่ต้องเหนื่อย ได้นะ กูไม่ติด แพงนะ กูจ่ายได้
อุ้ย
เออ
มันมาถึงขั้นนี้ได้ เดี๋ยวแพงนะจ่ายได้เหรอก็ไหวปะล่ะชีวิตมึงมึง มึงยังอยู่ในหัวจิตหัวใจ
อืมแบบว่าเป็นเด็กของ <laughs> คือกูแบบปากกับหนูแล้วตอนเนี้ยคือมีคำว่าปากกับหนูอยู่ในหัวกูอยู่กูก็แบบเอ๊ะยังไงดีซิ
ใช่ เออ เออเออเออ เออ
สาวคือ
แต่แต่ก็เออมันหลายแง่มุมแหละมันมันยังไม่ใช่แค่แบบความรักเป็นอย่างเดียวเนาะกูรู้สึกว่าการศึกษาแล้วก็แบบความทะเยอทะยานของตัวที่เป็นนักแสดงที่เป็นชิมอนชิมอนคือ่ชื่อนอกเรื่องเนาะเออแสดงลงไปอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าดีดีดีอยู่ในในเคมีคู่นี้อะไรเงี้ยก็รู้สึกว่า
เออใช่ ใช ใช่
TikTok มีคนขอคู่นี้มาแล้วแต่ว่าดูซีรีส์เรื่องเนี้ยรู้สึกว่าเอออินนะเขาแบบทำให้อินมากอาเจนรู้สึกไงบ้าง
เออเออเออ ใช่ คือฉันน่ะรู้สึกว่าเออฉันแบบพี่เสือฉันกลับมาแล้วเพิร์ดคือแบบถ้าเกิดทุกคนดูฉันแบบในหลายๆปีที่แล้วฉันก็จะรู้สึกเออฉันมีความชอบเพิร์ดมากในส่วนหนึ่งอะไรประมาณนั้นแต่อาจจะแบบไม่ได้แบบ
เพิร์ธเป็นไง น่า เออ เออ
reaction กับเขามากอะไรประมาณนั้นแต่พอฉันไปดูซีรีส์นี้ฉันแบบโอ้ยแกพี่เสือฉันกลับมาแล้
อ่าใช่บังเอิญรัก กลับมาแล้วความดุเออ
วถอดเสื้อไหม เดี๋ยวกูถอดให้
เฮ้ย
บราโวแล้วแบบชิมอนอะคือชิมอนอะกูจะดูแบบความเท่ของเขาอะไรอย่างเงี้ยแต่เรื่องนี้เขาก็จะมีความแบบสู้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ยก็คือยัง่เก็บความเท่ของเขาได้อยู่แต่พอมาคู่กับเพิร์ดก็คือแบบลงตัวแบบไม่น่าเชื่อฉันแบบแต่ฉันยังแต่ฉันยังยังไม่เคยเอาเขาแบบมาจับคู่กันนะแต่พอมาดูซีรีส์เรื่องเนี้ยมันเข้ามันได้
เออ ชีวิตใช เออ ใช่ มันเออ ได้ ได้
มันเลิศแล้วฉันก็ชอบความแบบชอบความแบบตามสอนหนังสือเขาว่าคอร์ส A คอร์ส
อ่า
B อะไรประมาณนี้แล้วก็ชอบความดื้อของนางเพิร์ดนะแบบอย่ามายุ่งกับโก
ก็ใช่ แล้วรู้สึกว่า เออใช
เออประมาณนั้นแล้วก็ยังมี
่
paint เสื้อด้วยนะถ้ามึงไม่จำ
ใช่ กูเป็นเสื้อให้
มึงอ่านซะข้างหลังเอออะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็แต่ก็ความปัญหามันมันมีหลายประการมากถ้าเราตามเห็นดูว่าแบบว่าอ่าแต่ถ้าถ้าเรียงตามปัญหาจากจากต้นเรื่องไปยังท้ายเรื่องเนาะเรารู้สึกว่าชิมอนจะสอนเพื่อยังไงให้
เออเออใช่ใช่ใช่
ชีวิตในมัธยมมาจบไปราบรื่นได้ด้วยดี แล้วไหนจะเรื่องพ่อของเพิร์ธที่มีปัญหาน่าจะเข้า
เออเออ
ไอ ซี ยูอะไรเงี้ย
เออใช่
แล้วแม่ของเพิร์ธเนี่ยแหละที่มาคุยกับผอเรื่องเด็กทุนให้ไล่ออกไปก็น่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับความรัก
เออ
แล้วไหนจะปัญหาเรื่องบ้านของชิมอนที่ชิมอนต้องทำงานตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อตอะไรเงี้ยที่แบบเรื่องพี่น่าจะติดคุกแล้วอะไรหลาย
อืม
ๆ อย่างที่แบบจนต้องไปถึงแบบค้าบริการอะไรเงี้ยเออก็เดี๋ยวต้องรอดูอะไรเงี้ยแต่แง่มุม
อืมอืม อืมอืมอืม เฮ้ยแต่ว่าอีกอันหนึ่งอ่ะฉันอะคิดไว้เว้ยคือมันจะมีฉากหนึ่งที่ชิมอนอะร้องไห้ใช่ปะแล้วชิมอนบอกว่าผมไม่สามารถแก้โจทย์สมการนี้ได้กูว่าชิมอนอะแก้ได้แต่แต่อาจจะไม่แก้เพราะว่าจะเอาทุนเนี้ยให้พระเอกหรือเปล่า
อืม อ่ามัน แต่ พระเอกหาพระเอกรวย
ให้เพิร์ดไงก็โง่ไงพระเอกกูโง่ไงก็เลยแบบไอ้เหี้ยกูติวไม่ได้แล้วก็เลยต้องสละสิทธิ์ไงคล้ายๆกับเรื่องไอ้นี่ไงเรื่องแบบเรื่องของไอ้เต๋อะ ผมแก้ผมแก้ข้อนี้ไม่ได้ครับชิมอนน่ะมันเก่งจะตายถ้าชิมอนไม่เก่งอ่ะพ่อมันจะมาแบบให้ติวให้ลูกมันทำไมถูกปะล่ะ
เตะอะ แต่ฉันอะขออย่างเจน ฉันคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องไอ้ที่ทำข้อสอบไม่ได้
อืม
น่าจะเป็นเรื่องปัญหาเรื่องหัวใจนี่แหละ น่าจะกระทบเรื่องนี้
อืม
หรือจะตัดสลับกันเหมือนของเจน แต่ปัญหาไม่ใช่เกี่ยวกับทุนหรอกอะไรอย่างเงี้ยแต่จะเป็นเรื่องหัวใจเกี่ยวกับเพิร์ธชิมอนมากกว่าว่ามันจะไปต่อยังไง
อืม
แล้วมันกระทบกับการสอบละมั้งในในความรู้สึกเรานะ
อืมอืมอืม
โอเค ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ในหัวใจในสายลมนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ชิลมีอะไรคอมเมนต์มาใต้ล่าง จะแปะลิงก์หัวใจในสายลมไว้ด้านบนด้านล่างและท้ายคลิปสามารถไปกดติดตามได้ย้อนหลังนะคะสำหรับวันนี้ดูเป็นชิลไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย
ยาย